สำหรับการซ่อมโน้ตบุ๊กอาการเปิดไม่ติดอันเนื่องมาจาก ไฟสูงไม่โยนข้ามชุดโยนไฟสูง หรือภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆก็วาล์วไฟสูงนั่นแหละ มันไม่ข้ามมาที่ 49 49 อยู่ไหนคอยขั้นกลางด้วย MOSFET 2 ตัวแล้วก็ 49 จำได้ใช่ไหมครับที่ผมพูดตลอดเลย ในการเช็คไฟสูงอันนี้วัดแรงดันไฟที่ 49 ไม่มีนะครับ เป็น0โวลต์เลยนะครับ วัดตำแหน่ง R sense นะครับ ตั้งแต่ DC jack เนี่ยมันจะมี MOSFET อยู่ 2 ตัวนะครับ 1 2 แล้วก็ R sense หรือเรียกว่าฟิวก็ได้นะครับ บางคนก็เรียกว่า R fuse แต่จริงๆคือ R sense นั่นแหละ มันก็อยู่ใกล้ๆ power jack นั่นแหละครับ อันนี้วัดแรงดันไฟแล้วก็ไม่มีเหมือนกัน แสดงว่า ไฟไม่ยอมโยนข้ามมาจาก MOSFET ชุดนี้นะครับ วัดค่าไดโอดตำแหน่งของ R sense แล้วก็ตรง 49 เหมือนกันนะครับ ขึ้น OL ก็ขึ้น overline มันวัดอากาศอยู่นั่นแหละ ค่าความต้านทานมันจะสูง ค่าไดโอดสูงครับ แปลว่าไม่มีการช็อตอยู่ในระบบไฟสูงนั่นเอง แต่ทำไมไฟไม่โยนข้ามมาล่ะ น่าจะรออยู่แค่บริเวณ power jack แบบนี้นะครับ เราก็วัดตำแหน่งขา gate ก็ได้นะครับ ขาที่มันว่างๆอยู่ หรือไม่ก็นับเป็นขาที่ 4 ก็ได้ดูจากจุดกลมๆนะครับของ MOSFET อันนั้นนับเป็นขาที่ 1 แล้วก็นับทวนเข็มนาฬิกาขาที่ 4 เป็นขา gate นะครับ ก็จะต้องวัดไฟได้ต้องไม่เท่ากับ 19 โวลต์ เอาง่ายๆ คือน้อยกว่าหรือมากกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าวาล์วไฟสูงตัวนี้มันเป็น N channel มันจะมากกว่า ถ้า P channel จะได้น้อยกว่าครับ การทำงานของชุดโยนไฟสูงแบบ N channel หลักๆนะครับ จะทำงานในลักษณะแบบว่าโยนไฟ 19 ข้ามมา MOSFET ตัวแรกก่อนนะครับ ซึ่งไม่มีไฟในตอนแรก แต่ว่าจะมีไฟแค่ 19 โวลต์ทำให้มันโยนข้ามมาแบบเบาบางก่อนตัวที่ 1 นะครับ เราจะได้ขาที่ชื่อว่า common source หรือว่า CMSRC 19 โวลต์เพื่อไปปั๊มไฟขึ้นชุดนี้ครับ จะไปปั๊มไฟขึ้นเป็นขาที่ชื่อว่า ACDRV เนี่ยจะได้ 25 โวลต์ในภายหลังนะครับ แต่เงื่อนไขคือมันต้องมีขาอื่นตามลำดับ 1 2 3 4 ตามที่ผมให้ไว้นี้ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้หลักๆเนี่ยเราไปไล่ขาอย่าง common source อย่างเงี้ย CMSRC เนี่ยมันมีหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องมี 19 โวลต์ก่อนถูกไหมทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า IC charge มันอยู่ตรงไหน เพราะว่า IC charge เนี่ย มันทำหน้าที่คุมการโยนไฟสูง ของ MOSFET 2 ตัวนี้โดยการคุมที่ขา gate นะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเราอยากรู้ IC charge อยู่ไหนเนี่ยคลิกขา gate อันนี้เป็นขา drain ครับ อันนี้เป็นขาซอสนะฮะขาซอสร่วมกันเนี่ยครับ เราเรียกว่า common source ไง ตัวย่อมันคือ CMSRC ซึ่งย่อมาจากคำว่า common source นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกที่ขา gate ครับ แล้วก็หาความเชื่อมโยงโดยการคลิกที่อีกฝั่งของ R นะครับ เพราะมันจะเชื่อมไปที่ Pwm Charge หรือว่า IC charge ขาที่ชื่อว่า CMSRC หรือว่า common source นั่นเองนะครับ คือเราต้องไล่ขานี้ก่อนว่า common source เนี่ยมันมี 19 โวลต์หรือยังถูกไหม เอาง่ายๆครับ ขาอื่นอย่างเช่นขา AC detect ก็ต้องไปไล่นะครับ ACDET มันก็จะเกิดการแบ่งแรงดันครับ ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์มาแบ่งแรงดัน แล้วก็เป็นขา detect ถ้าตัวนี้ไม่ได้ตามสเปคเนี่ย ตัว PWM Charge ก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน ไม่บังคับการโยนไฟเหมือนกันนะครับ ขานี้ก็เป็นขาที่สำคัญ เอาขาอื่นๆก่อนที่เราไล่จากปลาย มาต้นก็ได้ไปสืบจากขา common source ดูก่อนก็ได้ครับ CMSRC อ่ะขาเนี้ย มันต้องมี 19 โวลต์ก่อนเพื่อไปปั๊มขึ้นเป็น 25 โวลต์ขาที่ชื่อว่า ACDRV อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเอาง่ายๆ เราก็ไปไล่ขาที่ชื่อว่า common source ก่อนว่า มันมีไฟหรือเปล่านะครับ แต่ง่ายๆ เบื้องต้นเนี่ย การที่มันจะมีขา common source เนี่ยมันต้องไปไล่ขาของ PWM ก่อนนะ ว่า PWM charge มีไฟเลี้ยงหรือยัง ไฟ 19 โวลต์น่ะที่เข้าไปที่ IC charge มันจะเข้าไปก่อนครับ มันจะได้คุม ชุดวาล์วไฟสูงชุดนี้ได้ง่ายๆ แต่นี้ก็ผม ไม่ได้วัดให้ดูนะครับ ก็ไปวัดขาที่ชื่อว่า CMSRC เลยเพราะว่า ขา VCC เนี่ยเป็นขาที่ทุกคนต้องวัดเบื้องต้นเนี่ยทุกคนต้องวัดก่อนอยู่แล้วครับ มันเป็น basic ยังไงก็ต้องวัดขา VCC ก่อน หรือว่าขา DC in เนี่ยแหละครับ อ่ะเดี๋ยวตำแหน่งที่จะวัดขา common source อยู่ตรงนี้นะครับ charge CMSRC นี่คือขา common source ที่เราต้องวัดว่า มันมี 19 โวลต์หรือเปล่านะครับ เพราะเป็นไฟที่ต้องไปปั๊มขึ้นนะครับ อ่ะ วัดเลยครับ ผมวัดเป็นย่านแรงดันไฟนะครับ เอามิเตอร์ไปวัดพบว่ามีแรงดันไฟที่ 0 โวลต์ อ้าว จบเลย CMSRC ไม่มีไฟจะปั๊มได้ไง ปั๊มไม่ได้วาล์วก็ไม่เปิด ถูกไหมครับ เอาง่ายๆ ตอนเนี้ย ที่เราวัดนะขา common source หรือ CMSRC เราไม่มีไฟนะครับทำไงดี บายพาสได้ครับ หาไฟ 19 โวลต์ที่มีจากแหล่งจ่ายจากอะแดปเตอร์ หรือว่า ตรงตำแหน่งไดโอดตัวนี้ก็ได้ที่มันมีไฟ หรือว่าจุดไหนก็ได้ที่มีไฟ 19 โวลต์มารอทำการโยงไฟจากจุดนั้นเนี่ยมาใส่ขาที่ชื่อว่า CMSRC ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการ bypass common source หรือ bypass CMSRC ที่เราเรียกกันนะครับ เราก็ไปหาขาที่เขียนว่า charge VCC ซึ่งมันจะเป็นขา VCC ซึ่งก็มีไฟ 19 โวลต์โดยประมาณอยู่แล้วเข้ามานะครับ เราโยงไฟชุดนี้ใส่ก็ได้ หรือว่า โยงตั้งแต่ต้นทางก็ได้นะครับ ตั้งแต่อะแดปเตอร์ที่มีไฟ 19 โวลต์อยู่จำได้ใช่ไหมครับ ที่มันรอข้ามแล้วไม่โยนข้ามมา หรือว่าไป search คำว่า charge VCC เนี่ยก็จะเห็นไดโอดอยู่ แล้วก็ไปโยงแต่ก่อนไดโอดก็ได้ มันชื่อว่า AD Dog In เนี่ยนะครับ มันคือเป็นไฟ 19 โวลต์นะครับ ก็ตำแหน่งไดโอดตัวเนี้ยขาที่ 2 เราก็จำตำแหน่งไดโอดไว้นะครับ แล้วก็คลิก หาจุดเชื่อมโยง หรือหาความต่อเนื่องของวงจรว่า จุดเนี้ย มันเชื่อมมาที่จุดไหน เราจะได้โยงไฟ 19 จากจุดนั้นน่ะ มาใส่ขาที่ชื่อว่า CMSRC ได้นะครับเอาเบื้องต้นนะครับ PD 8903 นะครับตำแหน่งนี้แหละ ตำแหน่งขาที่ชื่อว่า AD Dog In นะครับ ถ้าอยู่บริเวณนี้แล้วก็ไปคลิกขาที่ชื่อว่า CMSRC ดูซิว่า มันขึ้นตำแหน่งไหนนะครับ เราจำหมุดหรือตำแหน่งนี้ไว้ก่อนว่าเราจะโยงไฟจากจุดนี้ไปหาขาที่ชื่อว่า CMSRC นะเป็นไฟ 19 โวลต์อยู่ณจุดนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ IC chart ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ดูซิว่าขาที่ชื่อว่า CMSRC เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ CMSRC ตรงนี้ แล้วก็ ขา AD Dog In หรือไฟ 19 โวลต์อยู่ตรงนี้ก็โยงตรงนี้ใส่หมุดตรงนี้ด้านขวานะครับ อย่าใส่ด้านซ้ายนะครับ ใส่ให้ถูกด้านให้ตรงมันจะได้เข้าไปที่ขาที่ชื่อว่า Common Source CMSC เราจะไปบัดกรีโดยตรงที่ขา PWM ไม่ได้นะครับ เพราะขา PWM เนี่ยขามันละเอียดมันชิดกันเกินนะครับ มันบัดกรียากก็หาความเชื่อมโยงหรือความต่อเนื่องของวงจรหรือบอร์ดวิวเอาว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับ บัดกรีเข้า R ด้านขวาตรงนี้จาก ไดโอดด้านนี้ขานี้นะครับ ตามบอร์ดวิวที่เราดูมาสักครู่นี้นะครับ ใช้ลวดต่อลายก็บัดกรียากนิดนึงนะครับ เอาปลายหัวแรงขยี้ขยี้ยียีให้มัน ตัวลวดต่อลายมันกระเทาะออกก่อนนะครับ จะบัดกรีง่ายขึ้นแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัด ไม่ยากใช่ไหมครับ ในการบายพาสไฟเข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราบายพาสเข้าไปเนี่ยต้องมาดูว่า IC charge เนี่ยมันปั๊มไฟขึ้นหรือเปล่านะถ้ามันไม่ปั๊มเนี่ยมีปัญหาละ IC charge อาจจะมีปัญหาละนะ ดูง่ายๆ ถ้ามันได้ common source เนี่ยมันจะปั๊ม AC ได้ออกมาประมาณ 25 โวลต์นะครับ หลังจากเรา bypass common source เดี๋ยวเราก็จะไปวัดขาที่ชื่อว่า AC DRV กันว่ามันได้ 25 โวลต์หรือเปล่า เอาง่ายๆ ก็วัดตรงตำแหน่งชุดโยนไฟสูงหรือว่าไฟสูงของเรานั่นแหละครับ โดยการวัดที่ขา gate อันนี้ผม bypass common source ไปแล้วตำแหน่งตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ แต่ว่าเราจะไปวัดชุดวาล์วไฟสูงชุดตรงนู้นนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ DC Jack นั่นเองว่าขา gate จะได้ไฟเท่าไหร่นะครับ ตามกฎของชุดโยนไฟสูงเนี่ยขา gate ต้องได้น้อยกว่า 19 หรือมากกว่า 19 นะครับ แล้วแต่ว่าเราใช้วาล์วหรือชุดโยนไฟเนี่ยเป็น N channel หรือ P channel นะครับ P channel จะได้ไฟน้อยกว่าครับขา gate จะได้น้อยกว่าส่วน N channel ขา gate จะได้เยอะกว่านะครับก็คือ boost up ขึ้นเป็นประมาณ 25 โวลต์อ่ะ อันนี้ผมวัดแรงดันแล้วได้ 17 โวลต์เองอะ่ะหมายถึงไฟที่ข้ามมานะ ตอนนี้ ข้ามมาแล้วครับ แต่ข้ามมาแบบ ไฟตกอะ่ะ ปกติมันต้องได้ 19 โวลต์นี่ครับที่ 49เอาโอเค มีปัญหาละ IC charge น่าจะมีปัญหาแล้วทำไมไม่ควบคุม หรือว่า ไม่ปรับ AC drive AC DRV เป็น 25 โวลต์นะ มันก็คงจะมีปัญหาทำให้ไฟนะไม่โยนข้ามวาล์วนะครับ เราไปเช็ค PWM กันดีกว่านะ PWM มันจะมีขา LDO หรือว่าไฟที่ผลิตภายในตัวเนี่ย ชื่อว่า REGN ครับออกมา ถ้า REGN ไม่ออกเนี่ยโอเค PWM charge เสียครับ เอาง่ายๆครับ LDO ไม่ออก เพราะเรามี Vin เข้าไปในระบบแล้วนะครับ ตัว IC charge จะผลิต LDO ชื่อว่า REGN เป็นแรงดันไฟประมาณ 6 โวลต์ออกมา เราก็ไป search จาก board view นะครับ ดูว่า ตำแหน่งเนี้ย PU เนี้ยนะครับ ขา REGN อยู่ขาที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอยู่บริเวณนี้อ่ะตรงนี้นะครับที่ต่อกับไดโอดเมื่อสักครู่นี้ที่ดูจาก board view มา วัดแล้ว REGN ได้ 0.02 โวลต์เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่า REGN ต้องวัดแรงดันได้ 6 โวลต์นะครับ แปลว่า IC charge เนี่ยเสีย 100%ในกรณีเนี้ยนะ ที่เรา bypass common source ไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ว่ามันเป็นการ bypass ไปเพื่อทดสอบไงครับ ว่าถ้า bypass เสร็จแล้วเนี่ย ตัว PWM เนี่ยจะผลิตไฟที่ชื่อว่า AC DRV 25 โวลต์ออกมาไหม ถ้าไม่ผลิตออกมารู้แล้ว IC charge มีปัญหาก็มาไล่ IC charge ให้ชัวร์ลงไปว่าเสียหรือเปล่านะครับ โดยวัดที่ขาที่ชื่อว่า REGN นะครับ อย่าลืมตั้งย่านไดโอด วัดค่าไดโอดได้ว่าค่าไดโอดต่ำหรือเปล่า ลง ground หรือเปล่าด้วยนะครับ บางทีมันลง ground อยู่นะครับ การที่มันมีไฟ DC in เสร็จแต่ว่า REGN ไม่ออก เพราะลง ground อยู่แบบเนี้ยก็มีเราก็สามารถที่จะแทงไฟหรือจ่ายไฟเข้าไปที่ตำแหน่ง REGN ได้ในกรณีที่มันลง ground นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมใช้ย่านไดโอดวัดเทียบ ground มาสักครู่นี้นะครับ ขา REGN ค่าไดโอดมีค่าที่ต่ำมากนะครับ ถ้าเป็นวัดโอห์มเทียบ ground ก็คือค่าโอห์มต่ำมาก แสดงว่ามีปัญหาที่ขาที่ชื่อว่า REGN หรือ LDO มีการช็อตลง ground นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นตัว PWM เสียเสียเอง หรือว่าจุดอื่นที่ REGN จ่ายออกไปนั่นเองนะครับ ง่ายๆคือจ่ายไฟครับ ลองแทงไฟด้วยแรงดันประมาณทัก3โวลต์แล้วกัน เข้าไปเพราะว่ากระแสน้อยอยู่ครับ ไม่เท่าไหร่แต่ถือว่า over เกินละ เพราะกระแส REGN น่าจะประมาณ 0.01 แอมป์แค่นั้นเองนะครับ วันนี้ 0.10 แอมป์นะครับ ก็ปรับเป็น 5 โวลต์แล้วกันนะครับปรับไฟขึ้นอีกนิดนึงจะได้เห็นกระแสแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นชัดเจนหน่อยนะครับ ดูว่าแล้วเราจ่ายไฟ 5 โวลต์ตามสเปคของ REGN นะครับ กินกระแส 0.10 แอมป์ผิดปกติแหละ เพราะว่า REGN จะมีกระแสประมาณ 0.01 แอมป์เองน้อยๆนะครับ ไม่เยอะ เราก็ใช้อินฟราเรดส่องดูว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้นที่ตำแหน่งไหนนะครับ ถ้ามีความร้อนเกิดขึ้นที่ตัว PWM Charge หรือ IC Charge ก็จบเลย รู้แล้วนะครับว่าอะไรเสียแสดงว่า PWM Charge มันช็อตหรือมันเสียนั่นเองนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเอาอินฟราเรดนะครับส่องให้ดูว่าขา REGN น่ะมันไม่ออกยังไม่พอนะครับ ค่าโอห์มต่ำเมื่อเทียบ ground แล้วก็แทงไฟเข้าไปเพราะว่าอะไรร้อนล่ะ แน่นอนครับ จุดขาวๆกลมๆนี่คือจุดที่มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ มันมีความร้อนเกิดขึ้นที่ IC charge หรือ PWM charge นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น IC charge หรือ PWM charge ของเราเสียครับ เสียโดยการวัดที่ขาชื่อว่า REGN นะครับ จะออกมา 6 โวลต์เป็น LDO ของมันนะครับ ถ้ามันไม่จ่ายออกมาแปลว่า IC มันเสียนะครับ แต่ยิ่งมีค่าโอห์มต่ำมันก็แทงไฟดูได้ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมตัดเป็นเปลี่ยนตัว IC charge ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะ เพราะว่าเปลี่ยนให้ดูบ่อยแล้วอ่ะวัดขาซอสฝั่งนี้ได้ 19 โวลต์นะครับ วัดขา gate ได้ 24.79 โวลต์ 25 โวลต์โดยประมาณนะครับ แสดงว่าขาไฟที่ชื่อว่า common source มันเข้าไปแล้ว แล้วก็ไปปั๊มขึ้นเป็น 24 โวลต์แล้วนะครับ วาล์วก็เลยเปิดนะครับ ชุดโยนไฟก็เปิดไฟข้ามมาที่ 49 นะครับ ถ้าเราวัด 49 ก็จะมีไฟแล้วตอนนี้นะครับ เอาง่ายๆครับ เราก็ไปเช็คขา PWM charge นะครับ ที่ขาที่ชื่อว่า CMS 4 ที่เราไปพาร์ตตอนแรกมันได้ 19 โวลต์เห็นไหมครับ ทั้งที่ผมเอาลวดที่พาดไว้ออกไปแล้วนะ แสดงว่าตอนนี้ชุดโยนไฟสูงนะมันโยนไฟตามปกติแล้วนะครับ เพราะว่ามันได้ขา common source แล้ว แล้วมันก็ไปปั๊มขึ้นแล้วนะครับ เราก็ไปวัดที่ 49 ก็ได้นะครับ ว่ามีไฟ 19 หรือเปล่านะครับ คอยขั้นกลางโน้ตปิดแล้วก็ 49 เห็นไหมครับ วัดแล้วได้ 19 โวลต์จบงานครับ